สวัสดีครับ วันนี้มากับเมนูไชโป้วผัดไข่นะครับ ง่ายๆครับ เริ่มด้วยการเจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนเลยนะครับ แล้วก็ พอเริ่ม เหลืองๆหอมๆก็ใส่ไชโป้วลงไปครับ แล้วก็ตอกไข่ครับ ลองไปทำดูนะครับ อันนี้ง่ายมากฮะ
ไชโป้วให้เค็ม
เรารอผัดให้แห้งนะฮะ ส่วนการปรุงรสเราก็จะใช้แค่น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ไชโป้วเขามีความเค็มอยู่แล้ว ง่ายไหมครับ ครับพอแห้งงี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรา ตักใส่จานเสิร์ฟกันครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับไชโป้วผัดไข่นะครับ ควันขึ้นหอมน่ารับประทานเลยครับ ลองไปทำดูนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ